สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา swatch Rouge Dior Forever เบอร์ 505 กันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นสียังไง ปากคล้ำๆอย่างดาด้าเนี่ย ถ้าทาสีเบอร์ 505 แล้วจะออกมาเป็นแบบไหน สีของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนพอทาออกมาแล้วก็จะได้สีประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับสีที่ได้นะคะก็จะเป็นสีนูดชมพูอ่อนๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแสงภายในห้องนะคะ
เนื้อสัมผัสของเขาก็จะเป็นแบบแมตต์บางเบาติดทนนาน 16 ชั่วโมง และนี่ก็จะเป็นสีของเขานะคะ เวลาโดนแสงธรรมชาติ สีก็จะออกมาประมาณนี้เลย สีของเขานะคะก็จะเป็นนูดที่ไม่ป่วยค่ะ
Okay.
วันนี้ดาด้าก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย